3x Shop ID Game บริการขาย IDM ล้วนและโอน M ในราคาถูกสุดคุ้มมาพร้อมกับบริการสุดรวดเร็ว ใครกำลังมองหา ID เกม อย่าลืมนะครับผม 3x Shop ID Game ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอิเลยวันนี้ก็ จะมา เล่นกิจกรรมใหม่ครับผมใน FIFA Online 4 นะ ชื่อกิจกรรมว่าเส้นทางสู่ตำนาน ขอให้จริงเถอะสาธุนะ ไอสัตว์ <laughs> หมดไปหมื่นเท่าไหร่แล้วประมาณ15,000แล้วไอ้เหี้ยยังไม่เห็นตำนานสักตัวเลย คราวนี้ละมึงเอ้ยเส้นทางสู่ตำนานนะ เจอกูสัตว์ โอเค กิจกรรมก็มาทำนองเดิมครับก็คือ เอา FC MC ไปแลกใช่ไหมไปแลกเปลี่ยนเป็นตั๋ว เอาตั๋วมา แลกบอลเอาบอลไปลุ้นต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทรงเดิมครับอันนี้ ไหนลอง sample ที่ใบหนึ่ง เฮ้ย มีกราฟิก ยินดีด้วย โอ้โห โคตรกากเลย อย่ายินดีกับกูเลย <laughs> อันนี้คือของรางวัลทั้งหมดใช่ไหมโอ้โห เมื่อกี้เราล่ออันกากสุดเลยครับ <laughs> เราล่ออันกากสุดเลยนะ อันนี้คือ1ใบใช่ไหมส่วนอันนี้คือ2ใบมีโอกาสได้ไอคอน แล้วก็ปีฮอตบวก5 50ตัวเหรอ ส่วนอันนี้1ใบมีโอกาสได้ปีฮอตบวก500ตัวเหรอ อันไหนดีกว่ากันวะ ปกติเขา <laughs> คือเห็นเล่นทีไรจะต้องเล่นอันหนึ่งตลอด จะต้องเล่นอันหนึ่งตลอด ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราคะกันไปแล้วกันครับ เดี๋ยวเราคะกันไปแล้วกัน และอันนี้คืออะไรเอ่ย เปิดการ์ดโดยใช้ตั๋ว VIP เหรอ แล้วเราจะได้ตั๋ว VIP มาได้ยังไงวะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน แลกสูงสุด แลกสูงสุดแม่งไปเลย แลกสูงสุดแม่งไปเลย ยืนยันการแลก โอเค yes ว้าว ได้โบนัสมาอีก50อุ้ยเหี้ยเราได้ตั๋ว VIP มา50อันเหรอ เราเอามาลุ้นอันนี้ใช่ไหมเลเวล5นี่ได้ไอคอนใช่ไหม โอ้โห มันจะได้เลเวล5ป่ะวะ โอเค คือเราต้องได้ของรางวัลแจ็คพอตเพื่อปลดล็อกเลเวลถัดไป โอเคครับ เรามาเล่นอันนี้ก่อนแล้วกัน ของรางวัลมันก็มีเรียงตามนี้เนาะ มีถ้าบวก5นี่ก็ดีหน่อย ถ้าสุ่มบวก5นี่ก็จะแย่หน่อย แต่ถ้าไม่มีบวกเลยนี่คือแย่ครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เราต้องเล่นของใหญ่สุดก่อนครับ ตาม step นะ ของผมคือเราต้องเล่นของใหญ่สุดก่อนครับ เริ่มอันแรกครับ200ใบนะ ตั๋ว จัดไปครับ เล่น100ครั้ง จัดไปครับ ไอคอนมาทีเถอะวะนะ ไอคอนได้โปรดครับ ไป ลูกบอล โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ปีฮอตบวก5เรายังไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห อันนี้เราได้ดีสุดอันนี้ครับโอ้โหเชี่ย แม่งกูหมดหวังไอคอนว่ะลองอันนี้100ใบไป100โอ้โหแต่เราก็ยังได้ปีฮอต100ตัวนะ อันไหนดีกว่ากันวะผมว่า อันนี้ไป10ครั้งก่อนไป ไอคอนมาหน่อยเร็ว โอ้โหได้100 ล้านเฮียโอเคไปอีก10ครั้ง คือมันก็อยู่ที่ดวงครับไอ้เฮียคือถ้าดวงคนมันจะได้มันเปิดที่เปิด3ใบก็ได้ ไอสัตว์มีแต่กากๆทั้งนั้น โอ้โหเฮีย 100M 10 ถึง 100M โอ้โห10 ถึง 100M ส้นตีนเถอะอันนี้ครับโอ้โห กูขยับกลับมาอันเดิมดีกว่าครับไอสัตว์ <laughs> ยังไงไอคอนไหม ไอคอนไหม อ๋อได้อย่างน้อยได้90+5ครับอันนี้ดีกว่าผมว่าอันนี้ดีกว่าครับไป ไอคอนหน่อยสักใบหนึ่งเฮีย โอ้20 ถึง 200M หนักครับไอสัตว์หนัก หนักหนักหนัก โอ้โห500 ล้าน แม่งก็เค็มหมดนั่นแหละทั้งสองอัน <laughs> เย้ย โอ้โห ยังไงนี่ อีก20โอ้โห เอา ค้างแล้วไอสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีหน้าลูกบอลให้ดูมาถึงหน้านี้เลยครับ โอเคเหลือ100ใบ เหลือ100ใบเอานี้แล้วกันเอาให้แม่งหมดไปเลยครับไปไอ้เหี้ยเค็มครับ กูไปลุ้นเอาไอ้เหี้ยตาหัว VIP ก็ได้วะนักฟุตบอลฝึกหัดมา ฝึกหัดโอ้โห200 ล้านดีสุด เย็ดเคเอ้ย ไอ้ใบนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับแต่เราได้ใบนี้มาใบหนึ่งซึ่งแม่งก็ top 100โอ้โหดับ100+5โอ้โหยากครับยากกูมาลุ้นอันนี้แล้วกันนะ550ใบนะเราต้องได้แจ็คพอต50 ล้านหรือไม่ก็อันนี้นะเพื่อที่จะได้เลื่อนขั้นสู่เลเวลต่อไปใช่ไหมโอเคคลิกเพื่อเปิดอันกลางดิ โอ้ยสัตว์ เย็ดได้แจ็คพอตแล้วเลื่อนขั้นต่อไป อันนี้ขั้นเลเวล2ใช่ไหมถ้าเราคลิกไม่ได้เราจะต้องหล่นลงมาใหม่ใช่ไหมโอ้โหเหี้ยยากแฮะ ไอ้สัตว์เอาไม่ต้องหล่นเหรอ อุ้ยได้แจ็คพอตแล้วโอ้โหมันใช้20ตัวเลยนะ ขวาสุดโอ้โห สายล่างโอ้โห สายบนโอ้โหขวาล่างโอ้โหแจ็คพอตแล้วเลเวล4เหี้ยเลเวล5ไอ้สัตว์ ตรงกลาง โอ้ตรงกลาง ขวาล่างโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไอคอน ไอคอน เชี่ยแล้วเลเวล5มันมีของรางวัลไอ้เหี้ยเรามีโอกาสได้ไอคอนอยู่นะครับ อันนี้แสดงว่าอันสุดท้ายใช่ไหม อันสุดท้ายใช่ไหม อ๋อ มันใช้ทีละ125ยิ่งแรงสูงยิ่งใช้เยอะ ยิดเค เดี๋ยวกูกลับมาแก้มือไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูกลับมาแก้มือ ต้องได้อะไอ้เหี้ยต้องได้ว่ะไอคอนนะ โอเค เดี๋ยวไปเปิดแพ็คที่เราได้มากันครับผม โอเคครับมา เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันต่อดีฝ่าครับ โอเคมา เรากากากก่อนเลยครับ กากากเลย กากากเลยเมื่อกี้ก็ไปรวบรวมเงินมานะครับผมไปเปิดพวกแพ็คเงินมาได้มาทั้งหมด ราวๆ 7,000 ล้านครับราวๆ7,000 ล้านครับ แล้วก็เดี๋ยวมีนี่ด้วยครับ มี Team of the Year ที่หลงเหลือจาก อีเวนต์ Team of the Year ส่งท้าย Team of the Year แล้วก็มีใบนี้ด้วยครับลุ้นไอคอนกับ TOTY Nominate ครับ ก็ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะได้ TOTY Nominate แล้ว <laughs> เย้ยกูคงไม่มีสิทธิ์ได้จับไอคอนแหละนะ ชาตินี้ครับ คงจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเกินตัวไปอ่ะ คงเป็นเรื่องที่มันเกินตัวไปครับ โอเคOne to Watch overall +1ถึง+3ก่อนครับ ไปปีฮอตมา ปีฮอตมาครับมา ร้อนหน่อยมา ร้อนหน่อย เฮ้ย ร้อนว่ะ เฮ้ย ร้อนว่ะ ร้อนร้อนฝรั่งเศสกีนมัน เย้ยจะร้อนไหมเนี่ยกีนมันไม่น่าร้อนนะ47 ล้านไม่ร้อนครับ <laughs> หัวเนี่ยร้อนครับ โอเค เดี๋ยวเราตามมากไปน้อยเหมือนเดิมนะครับผม เอาที่มันมีเยอะๆก่อนเลยแล้วกันเนาะ ใบนี้ครับกากสุดครับ กากเท่าที่จะกากได้ครับ โอ้โห เปิดแม่งไปเลย10ใบ ปีฮอตอะดีสุดครับ เบอร์11อาร์เจนตินาดิมาเรียครับผม เรียบร้อยครับ อังเคลดิมาเรีย27ล้านครับไอ้ โอเค ไปอีก10อีก10วิ่งอีกแล้ว ปีฮอตเบอร์18เหรอ โปรตุเกสใครวะเนี่ย LW ใครวะเปาโลฟูเต้เหรอ โอ้โห ไป9ชิ้นสุดท้ายครับไป ไก่กาละเล่ทั้งนั้น โอ้โห โรนัลดินโญ่20 ล้าน ไปเลย10ชิ้นแรกไปเลย วิ่ง COC เบอร์4ฮอลแลนด์ฟานไดเท่าไหร่วะ ปีนี้แพงไหม47 ล้าน10ชิ้นไป จะได้เฮียเลยปีฮอตโต เบอร์3ฝรั่งเศสเลอลองบอง เลอลองบอง30 ล้านครับ ใช่โอเคนักเตะไม่โอเคมาเปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์ช่องครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ช่อง COC เบอร์7ชิลีอเล็กซิสซันเชสกากอีดูทรง19 ล้านครับ โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ช่องแป๊บโอเคครับผมไปเคลียร์ช่องมาแล้วเรามาลุยกันต่อแล้วกันครับผมมา เปิดต่อครับไป เปิดต่อลุยลุยลุยผมไปเคลียร์ช่องมาแล้ว เบอร์7โปรตุเกสเจ้าเฟลิกเหรอพอได้อยู่มั้งน่าจะแพงอยู่ครับ78 ล้านก็ พอได้แหละสำหรับแพ็คแบบนี้นะ เอามา78 ล้านครับไป10 ชิ้นไป ลุยต่อครับผม วิ่งอีกแล้วปีฮอตโตเบอร์9เหรออังกฤษลีนิเกอร์ไอ้สัตว์ เท่าไหร่นี่ ฟาวเลอร์ 28 ล้านโอ้โห ตัดมาซะแพงเลยครับล็อบบี้ฟาวเลอร์ โอ้โหกดเลยแล้วกันฮุมเมลบอก bye bye ครับโอเค bye bye ครับมา92ปีฮอตโตหน่อยดิฮอตโตหน่อยฮอตโตหน่อยโรนัลโดหน่อย วิ่ง ใครวะเนี่ยโอ้โหเปเป้ครับ เปเป้ครับ10 ล้านโอ้โหเย็ดเค น้ำตากูจะไหล โอเค เบอร์18เหรอ มัตเทอุสแพงปะวะ อุ้ย140 ล้านเอาเรื่องครับโอเคเอา สำหรับแพ็คแบบนี้ได้มาเทอุสก็โอเคแล้ว แล้วก็92 multi-class 19 ชิ้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวบวก2บวก5เก็บไว้เอานี้ก่อนไปเลย ลุ้นปีฮอตครับ วิ่งอีกแล้ว เบอร์8อังกฤษ เจอหลาดเหรอ เจอหลาดครับ140 ล้านโอเคมา ตัวย่อยตัวตีบวกตัวตีบวก เอามาอีกเร็วเลทสูงๆก็ได้ เบอร์22ชิลีอาตูโรวีดาว โอ้95โอ้30 ล้านไป โอเค มาใบนี้ครับ มา ปีฮอตไป เต็มอีกแล้วเหรอไปเปิดไปก่อนไปเดี๋ยวไปเคลียร์ช่องอีกรอบครับ ปีฮอต เบอร์9หลุยส์ซัวเรสวะ วาดี้ เจมี่วาดี้ครับ ฮอตจริงครับ30 ล้านฮอตสัสๆฮอตอะไรขนาดนี้ครับโอเคไปเคลียร์ช่องก่อนครับเรามาต่อกันครับผมไปเคลียร์ช่องนักเตะมาแล้วก็มันมีการ์ด add เข้ามาใหม่ด้วยเหมือนมันมา delay เหมือน เหมือนมัน delay อีกแล้ว โอเค งั้นเปิดไปเลยแล้วกัน ไอ้พวกที่มันเป็น 4-5 ปีคะรวมกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ได้เป็นตัวอะไรดีดีมากเนาะ ก็เปิดแม่งไปเลยแล้วกัน ที่มันไม่ใช่แบบ มีบวก2ถึงบวก5อะไรอย่างเงี้ย เปิดไปเลยครับพวกนี้ พวกเหล่าปีฮอตอะไรต่างๆ COC TO อะไรเงี้ย มา เปิดไปเลย ไล่หาก่อน โอเค 3 ชิ้นนี้มา 90 บวก คือมันเป็นของรางวัลจากกิจกรรมนั่นแหละครับ แต่ว่าเหมือนมันมาแบบ delay นิดนึง มาช้าครับ โอเค อันนี้มีปีบวกใช่ไหม เงินนี่5 ถึง 100 M นี่เพิ่งมาครับ <laughs> โอเค มา 90 บวกไป skip ไปเลยแล้วกัน แบนเลโน่ มา 30 92 มา ไป JJ โอโกชา เนี่ยเงินเพิ่งมาเพียบเลยครับ โอเค เดี๋ยวเลือกเป็นเฉพาะแพ็คก่อน โอเคมา อันนี้ที่ปีฮอตบวก500 คน 30 TOTY โนมินี 80 บวก multi-class แล้วกันบวก3ถึง5เยี่ย80 บวกนี้น่าจะยากอยู่ครับ 80 บวก <laughs> ใครเนี่ย โอเค ดับ30 one to watch COC ดับ30 one to watch COC ไปก่อนก็ได้ครับ พวกนี้ก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แพงสุดก็โหแพงสุดแค่70 ล้านครับ เปิดไปเลยครับ ไม่ถึง100 ล้านด้วยซ้ำครับ โอ้โห <laughs> มิลิเตาเรตติ้ง 76 โอบาเมยองฮาซาโอบาเมยองมันย้ายมาเซนอนนานแล้วก็ <laughs> โอเค ดาบ50ฮอตมา ดาบ50ฮอต ก็หวังแล้วโรนัลโดนั่นแหละครับ ไป โรนัลโดกุลิตก็ได้ วิ่งมา อีหนู เบอร์ 17 เบลเยียม ใครเนี่ย เควินเดอบรอยเนอร์ เควินเดอบรอยเนอร์ โอเคไป เควินเดอบรอยเนอร์มา โอเคครับ เดี๋ยว TOTY เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เพราะมันเปิดหาไม่ได้แล้ว แพ็คเราค่อนข้างแรงครับ TOTY โอเคมา เดี๋ยวไล่คราวนี้ไล่ตามจำนวนเลยแล้วกันครับ จากมากไปน้อยนะ โอเค เริ่มกันที่ 88 ครับผม อันนี้มันไม่มีปีดีๆนะ ไม่มีปีฮอต ไม่มี COC มีแต่ปีกากๆครับ วิ่งมา โอ้โห อุรุกวัย โอ้โห ลุยซัวเรส เท่าไหร่เนี่ย บวก 4 เองเหรอ สัตว์ 32 ล้าน ยังไกล <laughs> โอ้กูจะตีทำไมเนี่ยเจ็บ โอเค อาราเล่มาก นี่ ฮอลแลนด์ใครว่าใครเวิร์ด โอเค 313 ล้าน ยังพอมีราคาครับ ดีกว่าเมื่อกี้เยอะ โอเค ดาบิซิลบา18 ล้าน มาต่อนี่เลยครับ19 ชิ้น อันนี้ยังมีปีดีๆอยู่นะบวก1ถึงบวก5ครับไปเน้นบวก5นะเน้นบวก5ครับเน้นบวก5โอ้โห โอ้โหใครวะเนี่ย ลูกี้โอ้โหใครเนี่ยเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดบวก4 27 ล้าน สัตว์9 ชิ้นไป วิ่งมาโอ้โห new gen โครเอเชีย CB ใครวะเนี่ย เบนโควิดเหรอ150 ล้าน ไปครับ ไป แล้วก็ อันนี้มาไม่มีปีฮอตไม่มีปีดีๆเหมือนกันครับ10 ชิ้นไปเลยบวก2ถึงบวก5เน้นบวก5มาเอาเรตติ้งเยอะๆมาครับเบอร์9ฝรั่งเศส LM มาซิยาวอุ้ย900 ล้านเอาเรื่องครับมาสวยแจมเอาไปขายแม่งเลยสัตว์ <laughs> แจมอีก8 ชิ้นโอเคช่องเต็มป่ะ ต่อครับโอ้ย เปิดไปเคลียร์สล็อตไปเปิดไปเคลียร์สล็อตไปโอเคมาต่อครับลุยต่อมา ไปลุยต่อครับ วิ่งมาอีหนู เบอร์18มัตเท CM ไม่ใช่แล้วไอ้เฮียแดกเลยสัตว์กอตเซ่กูมั่วไปหมดเลยเนี่ยไอ้สัตว์ 7-8 คนแม่งคุณผิดหมดเลยไอ้เหี้ย85บวกเดี๋ยวอันนี้ก่อนดีกว่า บวก3ถึงบวก5ครับ85บวกจัดไป ตัวดีๆหน่อยเร็วตัวดีๆหน่อยครับ วิ่งมาอีหนู new gen ด้วยเบอร์21อังกฤษโกเมสปะใช่โอ้โห RW ใครวะเนี่ย โอ้โหเนลสันใครวะโอ้โหเฮ้ยเอ้ยถ้าโจโกดินเนี่ยได้อยู่ครับ โจโกดินเนี่ยได้อยู่ โอเค เอามีกดผิด ไปต่อ บวก2ถึงบวก3ถึงบวก5 90บวกนะใบนี้ลุ้นได้อยู่นะครับไปเลย ไปเลยลุ้นได้แต่จะได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งครับ ปีฮอตด้วยมึงยังไงเบอร์10โอ้โหพาเวลเน็ตเวด เท่าไหร่เนี่ยอีหนู อุ้ย 3,300 ล้านพาเวลเน็ตเวดบวก5ได้เอาอุ้ยโรนโดเหี้ยเสียดายไม่มาเป็นปีฮอตนะ อันนี้มาเป็นปีฮอตนี่สวยเลยนะเฮ้ยแพ็คนี้โอเคอยู่ครับโอเคอยู่โอเคอยู่ 3,300 แล้วก็ได้โรนโดมาเป็นปีฮอตนี่ซ้ำรอยเลยนะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งครับเจ๋งกันแพ็คนี้เจ๋งครับ แต่ถ้าบวกมาก่อน อันนี้มาก่อนมาอันนี้มันมีแต่ปีกากๆครับไปเลย เอา สัก300 ล้านมา เฮ้ย เบอร์ไปโอ้โหฮอลแลนด์โอ้มาใครเนี่ยกูมั่วไปหมดแล้วฟังเดอะบัวโอ้โห42 ล้าน เรียบร้อย นอนดีกว่าครับราคานี้ 85บวกมา85บวกมา multi-class เลยนะมี UCL ด้วยนะ UCL หน่อยเถอะวะไป โอ้ยมันมี 7-8 ปีครับ UCL หน่อยดิ โอ้โห ไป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 อี โอเค multi-class 85บวกบวก5มา3ใบเปิดเลยนะครับปีฮอตหน่อย ปีฮอตตุก วิ่งโอ้โหอันนี้ปีแล้วเนี่ยปีฮอต GK จบละอิตาลี ใครเนี่ยไม่ใช่บุฟฟอนด้วยโอ้โหกอนเซยี่47ล้านลาก่อนนี้หนู ใบนี้แล้วกัน บวก1ถึงบวก5ไปหลายปีครับ ลุ้นบวก5ครับ วิ่งมาโอ้โห new gen โอ้โหบราซิล CAM โอ้โหลูกัสปาเกต้าไอ้ หน้าเหมือนคนเพิ่งตื่นครับ ลูกัสปาเกต้า ถัดมาที่ ใบนี้ไหม อันนี้มี UCL ด้วยเอาใบนี้ก่อนดีกว่า ใบนี้ก่อนดีกว่าครับ ใบนี้ก่อนดีกว่าบวก5นะการันตีบวก5ครับ ทีละใบไป ทีละใบไปปีฮอตหน่อยเว้ย ทีละใบไป เอ้ยสัตว์เอ้ย new gen อีกอะ ฮอลแลนด์ ST ผู้ใดวะนี่มาเล่นดีนะมาเล่นถ้ามาจริงนี่แย่เลยครับ โอ้เหี้ยอะไรวะ ไป new gen อีกแล้ว โปรตุเกส RB โอ้โห โอ้โหดิเอโก้ดาโล300ล้านครับ ไปสัตว์ ถัดมาเป็น92 with nominee แล้วกัน nominate ครับติดแล้วนอมินีก็ไป เอา nominate มา nominate มาหน่อยมา มันหลายปีเกินไอ้เหี้ยอวนมาต้าครับอันนี้ nominate มา nominate ตอนนี้มี พวกไม่รู้พวกซาร่ายังแพงอยู่หรือเปล่าเอามาตัวเหี้ยอะไรก็ได้มาไอสัตว์ มึงก็ไม่แจกตัวดีๆกูอยู่แล้วอะ ไวนาดุมเท่าไหร่200ล้านประมาณใช่ไหม200ล้านโอเค จัดมาอีหนู200ล้าน โอเคใกล้จะหมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว เอาอันนี้ก่อนนะครับบวก3ถึงบวก5ครับ บวก3ถึงบวก5ครับ UCLT เถอะว่ะนะไป UCLT เถอะว่ะ top transfer ไอ้เหี้ยฮอลแลนด์ ไลการ์ด เอ้ยบวก4อีกต่างหากไอ้เหี้ยโคตรไกลเลย ใบนี้ครับ นะในคลังมีอะไรอีกวะไม่มีแล้วโอเคใบนี้ครับ ใบนี้ครับ multi-class 90บวกบวก5ครับไปเลยไป มึงเอาปีดีๆหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ปีอะไร UCL เหรอซาอูเหรออุ้ยซาอู UCL บวก5 300 ล้านเองเหรอวะ เชี่ยเอ้ย <laughs> แต่แอตมาดริดมันเข้ารอบอยู่นะ แอตมาดริดมันน่าจะได้อยู่นะ โอเค ไม่รู้แหละ ก็ดีกว่าหลายปีครับ ใบนี้มา ปีฮอตกับ TOTY มันคงไม่ได้ TOTY หรอกเปิดไปเลยเปิดแบบคนแบบหมดใจว่ะเปิดแบบคนปงครับเอ๊ะ นั่นไงมันคงไม่ได้หรอกครับมันได้ยากครับ อิตาลีเบอร์9กับอินซากี้ป่ะเนี่ย โอ้โหนาปี 40 ล้านครับ โอเคฮอต100บวก5โอ้โห ค้นหาก่อน โอ้โห บวก5นะ มันราคาเท่าไหร่วะถ้ามันบวก5เนี่ย ดูยังไงวะบวก5โอ้โหก็หมื่นล้านนะครับก็หมื่นล้านนะไอ้3ตัวบนเนี่ยใครก็ได้ครับ เอาจริงๆแค่ได้10ตัวบนนี่ผมใครก็ได้แล้วครับ มาทีเถอะนะมาทีเถอะขอร้องล่ะ ท็อป100ฮอตบวก5ครับผมจัดไป ขอร้อง วิ่งเร็วอยู่โอ้โห โอ้โหเยอรมันโอ้โห LM มาโคตรร้อยโอ้โห 1,480 ล้าน ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีมันมีตัวดีกว่านี้เยอะครับ <laughs> โอเคสุดท้ายครับผมสุดท้ายครับไฮไลท์ครับก็ เปิดไปก็ หมดไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วครับยังไม่เคยได้สัมผัสไอคอนเลยครับ ว่ายไม่สวยพอเหรอ EA เอ้ยไม่ใช่ EA ว่ายไม่สวยพอเหรอกาลีน่า ว่ายงามๆไปอีกทีครับว่ายงามๆไปอีกทีครับโอเคครับผม โอเค ได้โปรดละ ขอร้องครับ ขอร้อง ไอคอนขอร้อง ไม่เคยว่ะแม่ง ไม่เคยเลยครับตั้งแต่ได้โด R9 บวก5ก็คือหลังจากนั้นก็คือ เกิดอาการท้อแท้เหมือนกันนะครับ โอเคมาโอเค ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้า น่าจะเป็นอีกสักประมาณ 3-4 วันครับอีกสักประมาณ3วันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยจะเป็นพระคุณมากเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับก็เละเหมือนเดิมครับเฮีย <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ 5,000 บาทกู